สวัสดีครับ ผมไทไท นักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับสถานีบริการภาคพื้นดินไทยคมกันนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักประวัติความเป็นมาของดาวเทียมไทยคมสี่กันนะครับ ดาวเทียมบอดแดงดวงแรกของโลกจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ทำไมสร้างไทยคมสี่ ไอ พี เอส เอ ใช่ไหมคือสมัยนั้นตอนที่ ไอ พี เอส เอ มันยิงเนี่ยมันก็เกือบ ยี่สิบ ปีละ นะฮะ ไอ พี เอส เอ มันยิงปี สองพัน สองพันห้า สองห้าสี่แปด แล้วก็เริ่มโครงการเนี่ยปี สองพัน นะครับประมาณปี สองพัน ตอนนี้เนี่ยสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตมันช้ามากแม้ในเมืองใหญ่เนี่ย speed ของเน็ตมันก็ช้านะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลอ่ะไม่มีทางเลยที่ประชาชนจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ ในพื้นที่ไกลๆอย่างนั้นน่ะ สื่อเดียวที่เข้าถึงประชาชนได้คือดาวเทียม ตอนนั้นไทยคมก็เลยมีแนวคิดว่าจะพยายามออกแบบดาวเทียมรุ่นใหม่ของโลกขึ้นมา ที่สามารถทำให้ เอาบริการ High Speed Internet เข้าไปถึงประชาชน ในพื้นที่ห่างไกลได้ทั้งในเมืองไทยและในเอเชียแปซิฟิกนะครับ คืออายุดาวเทียมอ่ะมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลักก็คือว่า น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมไว้ในดาวเทียมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ข้างในยังต้องทำงานได้สองเรื่องนี้ ต้องมาด้วยกันดาวเทียมถึงจะให้บริการต่อไปได้คราวนี้ ไอ พี เอส เอ อย่างที่พี่ก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นดาวเทียมดวงใหญ่สุดของโลกตอนนั้นนะครับ ตอนออกแบบเนี่ยอายุทางวิศวกรรมที่ออกแบบขั้นต้นเลยอ่ะสิบสองปี นะสิบสองปีดาวเทียมยิงปีสองพันห้า มันก็ควรจะหมดไปในปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งก็หลายปีมาแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าอย่างนี้ เนื่องจากว่าตัวดาวเทียมที่เราสั่งตอนนั้นเนี่ยตัวมันค่อนข้างใหญ่ ตัวค่อนข้างใหญ่ มันก็เลยมีพื้นที่สำหรับเติมน้ำมันได้มากขึ้น แล้วจรวดที่ยิงนั้นคือจรวดแอเรียนเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ด้วยก็สามารถจะรองรับน้ำมันที่เพิ่มเติมเข้าไปได้ เราก็เลยตัดสินใจในทางวิศวกรรมตอนนั้นว่าถ้างั้นเนี่ยแทนที่จะเติมน้ำมันอย่างที่กะไว้ทีแรกสิบสองปีเราเติมน้ำมันเพิ่มเข้าไป แล้วก็ บริหารจัดการตั้งแต่ยิงขึ้นไปปีนั้นจนถึงปัจจุบันเนี้ย ราชการดาวเทียมอย่างดีดังนั้นจนถึงวันนี้ยิงปีสองพันห้าปีนี้สองพันยี่สิบสามก็สิบแปดปีละ มีความเป็นไปได้ที่ ไอ พี เอส เอ จะได้อีกหลายปีใน สองถึงสาม ปีก็อาจจะถึงยี่สิบปีได้นะครับ ปกติเวลาก่อนดาวเทียมหมดอายุสักระยะหนึ่งอ่ะก็ต้องมีการสร้างดาวเทียมมาทดแทนละ ซึ่งวันนี้เราก็สั่งดาวเทียมดวงใหม่ไปแล้วนะครับตอนนี้ที่กำลังเดินโครงการอยู่มีสองดวงคือไทยคมเก้ากับไทยคมสิบ นะฮะ ก็จะยิงดาวเทียมดวงใหม่ให้ขึ้นไปทัน กับการหมดอายุของดาวเทียมไทยคมสี่ นะครับ
วันนี้เราก็ได้รับรู้ถึงจุดกำเนิดดาวเทียมไทยคมสี่ ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ดวงแรกของโลกกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้รับความรู้กันเป็นอย่างมากในวันนี้ ขอบคุณบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน และติดตามกิจกรรมดีๆได้จากเพจพลังดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ